อันนี้ยังไม่ได้จับเวลาไง มันออกสวยสี
มันซื้อที่ไหนวะพวกเนี้ยเอ็ม
สั่งมา
สั่งมันสั่งมาจากไหนวะ
สสั่งมาจาก
ในเว็บอย่างเงี้ยเหรอ
นู่นนะ แบบแหล่งแหล่งที่มันนำเข้ามาเยอะๆอะ ต้องบอกเขาไว้ก่อนว่า แบบ
เอามาใช้ในการอะไรอย่างนี้ต้องบอกใช่ไหม
ใช่ ต้องบอก
ลมแรงว่ะรอบนี้
เอาเวลาจับดูเวลาก่อน
แต่สีมันเป็นเม็ดดีวันเนี่ย
นะสีมันสวย
สีมันมันเข้มอ่ะ มันเยอะดี ไม่จางอะไร
นาทีนาทียี่สิบ